สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสิ่งที่เขากลัวมากที่สุดในตัวคุณตอนนี้ เขากลัวอะไร สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดในตัวคุณตอนนี้ ดูสิ <laughs> The Moon หัวเราะเลย กลัวอารมณ์แปรปรวน กลัวความฉุนเฉียว กลัวอารมณ์ที่แบบ เดาทางไม่ออก เดาใจไม่ได้ กลัวความหงุดหงิดของคุณนะคะ คุณอาจจะช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนหรือเปล่า แบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อยู่ดีก็หงุดหงิดใส่เขาอะไรอย่างเงี้ย สิ มากที่สุด อืม เราเห็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ เขากลัวว่าคุณอะ กลัวที่สุดคือความไม่แน่นอนของคุณหรืออารมณ์ของคุณที่เขาเดาทางไม่ออกว่า เออ ตอนนี้คุณอยู่ในอารมณ์ไหน คุณคิดอะไรอยู่ คือดูไม่ออก เออ แล้วเขาก็กลัวมากๆด้วยว่า คุณ จะมีคนอื่น หรือมีคนอื่นเข้ามาสนใจคุณ แล้วคุณจะคว้าโอกาสใหม่ๆ เอาไว้ กลัวว่าคุณจะแบบ ไม่รักเขาแล้ว หรือไม่อินกับเขาแล้ว แล้วไปสนใจคนใหม่ๆ เพราะเราเห็นเรื่องของอะไรใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ คือเขามีความรู้สึกไม่มั่นคง รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมันเริ่มสั่นคลอนอะมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะ เพราะเขาไม่รู้ใจคุณ ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยคุณคุณยังรักเขาอยู่ไหม หรือว่าความรักมันลดน้อยลงไปแล้ว มันจืดจางไปแล้ว แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเขาเขารู้สึกว่า คุณอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่า อืม อาจจะมีคนอื่นที่มาจีบคุณหรือมา สนใจคุณ เริ่มเข้ามาพูดคุยกับคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณจะหวั่นไหวหรือเปล่า เนี่ยเขากลัว เพราะว่าคนอื่นคนใหม่ๆเข้ามามันก็สดใสกว่าอยู่แล้วอะ แล้วยิ่งคุณคุณดู อารมณ์แบบ ไม่ค่อยจอยกับเขาสักเท่าไหร่อะ ดูไม่ค่อยอินกับเขาดูไม่ค่อยอยากคุยกับเขาหรือไม่ไม่มี passion กับเขาสักเท่าไหร่อะ <laughs> เขาก็เลยยิ่งรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเพราะคุณแบบ มีเป้าหมายใหม่แล้วนะหรือคุณไปเจอคนใหม่คนที่แบบ ถูกใจกว่าดูมีอนาคตมากกว่า ดูอยากจะ move on ดูอยากจะเริ่มต้นใหม่ลองลองอะไรใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาก็เลยกลัวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยอ่ะเขากลัวเรื่องของอารมณ์คุณอ่ะมันเหมือนแบบช่วงนี้คุณคุณใจร้อนอ่ะ ถ้าเขาพูดอะไรไปก็เหมือนจะไม่ค่อยเข้าหู เหมือน พร้อมพร้อมที่จะหงุดหงิดใส่เขาได้ตลอด สิ อีกอย่างหนึ่งที่เขากลัวก็คือ เอ่อ <laughs> เขารู้สึกว่าโอ้ โหไพ่ตัวแม่ ไพ่ตัวแม่ออกมาหมดเลย เขารู้สึกว่าคุณอะ เหมือนช่วงเนี้ยคุณ แบบไม่ไม่ไม่แคร์เขาอะประมาณว่าเขาจะอยู่หรือจะไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยในความคิดหรือความรู้สึกของเขานะ เพราะคุณอยู่ในจุดที่เรียกว่าเหมือนเติมเต็มตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ดูมีความสุขโดยที่ไม่ต้องมีเขาอะ แล้วก็ ดูเป็นคนที่รักตัวเองมากๆ ถ้าเขาทำอะไรผิดนิดนึงหรือว่าทำอะไรให้คุณไม่ถูกใจนิดนึงอารมณ์ของคุณตอนนี้มันเหมือนกับว่าพร้อมที่จะเฉดหัวเขาทิ้งแบบ อย่ามาใกล้ฉันไม่เอาอะไรอย่างนี้แล้วคุณก็เหมือนจะมีความ เอ่อมั่นอกมั่นใจในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นคุณดูไม่ใช่ของตายอะสำหรับเขาอะ แล้วพอคุณมาอยู่จุดเนี้ยมันทำให้เขากลัวใจคุณ กลัวใจตรงที่ว่า ฉันเลือกได้แล้วฉันรักตัวเองมากแล้วฉันดูดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้แล้วถ้าเธอ ถ้าเธอจะอยู่ในชีวิตฉันเธอจะต้องทำตัวดีๆเธอจะต้องทำให้ฉันมีความสุขมากกว่านี้ ถ้าทำให้ฉันมีความสุขมากกว่าตอนที่ฉันอยู่คนเดียวไม่ได้ ฉันก็ไม่เอาเธอนะอะไรแบบเนี้ยแบบอารมณ์แบบฉันเลือกได้อะฉันไม่แคร์เธอ อืม จริงๆนะเพราะ Queen of Wands ออกมาเนี่ย มันเหมือนคนที่ ที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองแล้วเชื่อมั่นในความความดีของตัวเองอะความคุณสมบัติฉันครบถ้วนฉันเก่งฉันสวยฉันหล่อฉันฉลาดฉันมีดีพร้อมฉันไม่จำเป็นที่จะต้องเอาคนที่เป็นภาระเข้ามาในชีวิตอะ ไม่จำเป็นต้องเอาคนที่ทำให้ฉันปวดหัวหรือ เป็นทุกข์เป็นความสัมพันธ์ toxic อะฉันจะเอามาทำอะไร เออ ในเมื่อชีวิตฉันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้ามาแล้วมัน toxic อะ ฉันไม่เอาเด็ดขาด แล้วเขาก็เลยกลัว เพราะเขาเหมือนมีความรู้สึกว่าตอนเนี้ยเขาทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณ หรือว่าพูดอะไรก็ไม่ถูกใจไม่เข้าหูคุณ อืม อารมณ์นั้นนะคะ ก็เลยกลัว กลัวว่าคุณจะไม่เอาเขาแล้ว กลัวความมั่นใจของคุณ กลัว กลัวว่าคุณเป็น ปลาที่มีชีวิตไม่ใช่ปลาที่ตายแล้ว โอเค ประมาณนี้นะ คือสิ่งที่เขากลัวมากที่สุดในตัวคุณตอนนี้ แต่เราชอบนะ <laughs> เราชอบที่คุณเป็นแบบนี้ เออ แล้วทุกคนก็ควรจะเป็นแบบนี้ รักตัวเองดีที่สุด เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอะถูกต้องแล้วนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ